คืออะไรคะ
ต่อขั้นสุดท้ายแล้วพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานนะคะหลังจากที่เราเอาแผงมา
แดดก็มาพอดี
มาวางครั้งก่อนที่คุณพ่อเคยหามแผงมาวางกับลูกสาวนะคะ ก็เป็นการต่อ
เตรียมตัว
ต่อตรงนี้แล้วนะคะ
เอานะจะเปิดแล้วนะได้เลิกแล้ว
เหรออ่ะ
ขณะนี้เวลา เป็นมงคลแล้วขอเปิด น้ำบาดาล
พลังงาน
พลังงานแสงอาทิตย์แผงอะมอร์ฟัสณบัดนี้
อ่ารอดูนะคะ ไหนน้ำออกตรงไหนตรงนู้น ยังเงียบอยู่นะคะทุกคน นี่ยังเงียบอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ รอลุ้นความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราทำมาหลายคลิปนะคะ ที่จะมาต่อจุดตรงนั้นนะที่คุณพ่อบ้านรออยู่นะคะ ว้าว
ได้
นี่คือขนาดไม่มีแดดนะคะ ทุกคน
เอาเรามาลองดิ
ถังถังนี้ค่ะ เทเทตรงนี้ออกนะคะคุณเอาเอาถุงพลาสติกนั่นแหละค่ะป้านั่นแหละค่ะ อันนี้คือทดลองแบบกระทันหันด้วยนะคะ เนี่ย นี่ก็ต้องลองไว้นะคะ
ไปได้ แผงไม่แดดไม่มีด้วย
แดดไม่มีนะคะ นี่ก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนก็สำหรับงานเบาๆนะคะ นี่ค่ะ
แดดไม่มี
มีแต่แสงแต่แดดไม่แรงนะคะ ทุกคนได้อยู่นะคะ เราก็คงจะบรรเทาได้ในตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นนาดอนมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีแดดเราก็น่าจะโอเคนะคะ ก็ได้ผลนะคะที่ความ สามารถของคุณพ่อบ้านของเรานะคะ แล้วเราก็จะทำเตรียมทำร้านมาติดตั้งตรงนี้นะคะ ตอนนี้ ช่างก็ไม่ว่างนะคะ เราก็เอามาวางไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็รอดูเห็นไหมคะ ก็ตามตามแสงพลังงานเนาะว่าถ้าแดดแรงเขาคงจะมา แต่นี่เราก็ทำไปทุกทั้งวันก็คงจะได้นะคะ ทุกคน เมื่อเอาลงแปลงนี้แล้วเราก็จะขยายลงไปแปลงสุดท้ายนะคะ
ถือว่า สมปรารถนาแล้ว
นี่คุณพ่อบ้านเขาก็ดีใจมากเลยค่ะ เราก็ดีใจด้วยนะคะที่ <laughs> คือความ อยากทำอยากรู้อยากลอง แต่ แล้วก็ช่างก็ไม่ค่อยสะดวกไม่ว่าง เราก็พอทำได้ เราก็ลองทำดูก็จะเป็นความสามารถอีกนิดหน่อยนะคะ อยากลองอยากทำเราอุตส่าห์เอา แผงนี้มานะคะ แต่ก่อนก็เคยทดลองอยู่ข้างบนบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาทดลองที่ซัมเมอร์ของเรานะคะ เพราะว่าหย่อนลงไปเท่าไหร่คะพ่อ
ยี่สิบเมตร
หย่อนลงไปยี่สิบเมตรนะคะ ตอนที่เราทดลองที่บ้านคือ ทำธรรมดานะคะ ว่าเครื่องที่เราซื้อมาใช้ได้หรือเปล่า แต่นี่เรามาทดลองของจริงแล้วนะคะ ก็หมายความว่าใช้ได้นะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็เก็บ ให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีแดดจริงๆนะคะ ทุกคนดูค่ะท้องฟ้าไม่มีแดดจริงๆนะคะ แต่ก็ยังมี พลังงานแสงอาทิตย์ยังไหลออกมา น้ำยังไหลออกมาอยู่นะคะ จากแผงหกแผงของเรานะคะ นี่ค่ะ ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวของเราก็คงจะ ได้ น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมและกำลังใจที่ให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยค่ะบ้านทุ่งบ้านนาของเราบรรยากาศจะดีแบบนี้นะคะ